ความย่อแห่งพระไตรปิฎกเล่ม3ตอนนี้ก็พูดถึงเรื่องของ วินัยของภิกษุณี ถึงตอน นัตขวรรคที่3เรื่องวรรคว่าด้วยเรื่อง เปลือยกาย สิกขาบทที่1ห้ามเปลือยกายอาบน้ำ นางภิกษุณี เปลือยกายอาบน้ำร่วมกับหญิง นครเพณีในท่าน้ำอันเดียวกัน ถูกพูดเย้ยหยันต่างๆพระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบท ปรับอาบัติปาจิตตีแก่นางภิกษุณีผู้เปลือยกายอาบน้ำสิกขาบทที่2ห้ามทำผ้าอาบน้ำยาวใหญ่เกินประมาณ นางภิกษุณีพวก6ทำผ้าอาบน้ำเกินประมาณ ย้อยไปข้างหน้าข้างหลัง พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบทปรับอาบัติปาจิตตี แก่นางภิกษุณีที่ให้ทำผ้าอาบน้ำเกินประมาณ คือยาวเกิน4คืบกว้าง2คืบ ด้วยคืบพระสุคต สิกขาบทที่3ห้ามพูดแล้วไม่ทำ นางทุลนันทาภิกษุณีพูดกับภิกษุณีรูปหนึ่งว่า ผ้าทำจีวรของท่านดี แต่จีวรทำไว้ไม่ดี เย็บไว้ไม่ดี นางภิกษุณีนั้นจึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าจะเลาะออกท่านจะเย็บให้ไหม นางทุลนันทาภิกษุณีรับปากว่าจะเย็บให้ นางภิกษุณีนั้นเลาะจีวรนั้นแล้วจึงให้นาง ทุลนันทาภิกษุณี นางพูดว่าจะเย็บจะเย็บแต่ก็ไม่เย็บ หรือขนขวายให้ผู้อื่นเย็บ พระผู้มีพระภาคทรงทราบจึงทรงบัญญัติสิกขาบท ปรับอาบัติปาจิตตีแก่นางภิกษุณี ผู้เราะหรือให้เราะจีวรแล้ว ภายหลังไม่มีเหตุขัดข้อง ไม่เย็บเองหรือไม่ขวนขวายให้ผู้อื่นเย็บ เว้นไว้แต่พักไว้เพียง4 5 หรือ 5 วัน สิกขาบทที่4ห้ามเว้นการใช้ผ้าซ้อนนอก เกิน5 วัน นางภิกษุณีทั้งหลายฝากจีวรกับนางภิกษุณีด้วยกัน แล้วจาริกไปสู่ชนบท จีวรเหล่านั้นเก็บไว้นานก็เปรอะเปื้อน นางภิกษุณีที่รับฝากจึงนำออกตาก พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบทปรับอาบัติปาจิตตี แก่นางภิกษุณีที่เว้นการใช้ผ้าซ้อน นอกเกิน5 วัน หมายเหตุ ตามธรรมดานางภิกษุณีมีผ้าสำหรับใช้ประจำ5 ผืนคือ 1. สังคติคือผ้า ซ้อนนอกสำหรับใช้เมื่อหนาว 2. อุตราสงคือผ้าห่ม 3. อันตรวาสกคือผ้านุ่ง 4. สังกัจฉิกะคือผ้ารัดหรือผ้าโอบ 5. อุทกะสาติกาคือผ้าอาบน้ำ พิจารณาดูตามสิกขาบทนี้เป็นเชิงห้าม เป็นการใช้ผ้าซ้อนนอกคือสังฆติอย่างเดียว แต่ในคำอธิบายท้ายสิกขาบท ขยายความเป็นว่าเว้นผืนใดผืนหนึ่งใน5ผืนเกิน5วันไม่ได้ คำว่าเว้นคือไม่นุ่งไม่ห่มหรือไม่ตากแดด สิกขาบทที่5ห้ามใช้จีวรสับกับของผู้อื่น นางภิกษุณีรูปหนึ่งเที่ยวบิณฑบาต แล้วตากจีวรที่เปียกไว้เข้าไปสู่วิหาร ภิกษุณีอีกรูปหนึ่ง จึงห่มจีวรนั้นเข้าไปสู่บ้านเจ้าของจีวรออกมาเที่ยวถามหา ทราบความก็ติเตียนพระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบทปรับอาบัติปาจิตตีย์แก่นางภิกษุณีที่ใช้จีวรสับกับของผู้อื่น ถ้าได้รับอนุญาตจากเจ้าของก่อนไม่เป็นอาบัติ สิกขาบทที่ 6 ห้ามทำอันตรายลาภจีวรของสงฆ์ สกุลอุปถากของนางทุลนันธาภิกษุณี กล่าวว่าใครจักถวายจีวรแก่ภิกษุสงฆ์ นางกลับตัดบทด้วยวาจาว่า ท่านทั้งหลายมีกิจการ มากมีกิจมากมีกรณียะมากไฟไหม้เรือนของเขา เขาจึงติเตียนที่ทำอันตราย ไทยธรรมหรือของถวายของเขา และทำให้เขาเสื่อมจากทรัพย์และจากบุญ พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบท ปรับอาบัติปาจิตตีแก่ภิกษุผู้ทำอันตรายลาภจีวรของสงฆ์ สิกขาบทที่ 7 ห้าม ยับยั้งการแบ่งจีวรอันเป็นธรรม จีวรนอกการเกิดขึ้นแก่ ภิกษุสงฆ์ภิกษุสงฆ์ ภิกษุณีสงฆ์ภิกษุณีสงฆ์จึงประชุม กันเพื่อแบ่งจีวรนั้น นางทุลนันธาภิกษุณีถือเอาเหตุ ที่ศิษย์ของตนหลีก ไปที่อื่น คัดค้านมิให้แบ่ง ภิกษุณีทั้งหลายจึงแบ่งไม่ได้ พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบทปรับอาบัติปาจิตตีย์ แก่นางภิกษุณีที่คัดค้านการแบ่งจีวรอันเป็นธรรม สิกขาบทที่ 8 ห้ามให้สมณะจีวรแก่คฤหัสถ์หรือนักบวช นางทุลนันธาภิกษุณีให้สมณะจีวร ผ้าที่ทำสำเร็จรูปสำหรับภิกษุณี แก่นักแสดงละครบ้าง นักฟ้อนบ้างนักกระโดดบ้างนักเล่นกลบ้าง นักเล่นกลองบ้าง โดยขอให้เขาสรรเสริญตนในที่ประชุมชน ผู้นั้นก็เที่ยวสรรเสริญต่างๆ พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบท ปรับอาบัติปาจิตตีย์แก่นางภิกษุณีผู้ให้ สมณจีวรแก่ผู้ครองเรือนแก่นักบวชนอกศาสนา ไม่ว่าจะชายหรือหญิง สิกขาบทที่9ห้ามทำให้กิจการชะงักด้วยความหวังลอยๆ สกุลอุปถากของนางทุลนันธาภิกษุณีกล่าวว่า ถ้าสามารถก็จะถวายจีวรแก่ภิกษุณีสงฆ์ เมื่อภิกษุณีทั้งหลายจำพรรษาเสร็จแล้วก็ประชุมกันจะแบ่งจีวร นางทุลนันธาภิกษุณีคัดค้านให้รอไปก่อนอ้างว่า ภิกษุณีสงฆ์ยังหวังจะได้จีวรอยู่ เมื่อรอไปพอสมควรแล้วภิกษุณีทั้งหลายก็เตือนเรื่องจีวรที่จะได้นั้น นางทุลนันธาภิกษุณี จึงไปเตือนสกุลที่เขาว่าจะให้ เขาตอบว่าเขาไม่สามารถให้เสียแล้ว ภิกษุณีทั้งหลายจึงติเตียน นางทุลนันธาภิกษุณี ที่ทำให้คอยจนเกินสมัยสำหรับทำจีวร พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบทปรับอาบัติปาจิตตีแก่นางภิกษุณี ที่ทำให้ล่วงเลยสมัยทำจีวรไปด้วย อ้างหวังว่าจะได้จีวรที่เพียงเขาพูดไว้ สิกขาบทที่10ห้ามคัดค้านการเพิกถอนกฐินที่ถูกทำอุบาสกผู้หนึ่งสร้างวิหารถวายสงฆ์ และใคร่จะถวายจีวรนอกกาล แก่ภิกษุสงฆ์และภิกษุณีสงฆ์ ในการฉลองวิหารนั้นจึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเพื่อขอให้ทรงเพิกถอน ถ้าหรือว่าเดาะกฐิน พระผู้มีพระภาคจึงทรงอนุญาตโดยให้ประชุมสงฆ์สวดประกาศขอมติในการเพิกถอนกฐิน แต่ในภิกษุณีสงฆ์ไม่มีใครทำการนี้สำเร็จ เพราะนางถุลลนันทาภิกษุณีคัดค้านไว้ด้วยหวังจะได้ลาภจีวรเป็นส่วนตัว พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบทปรับอาบัติปาจิตตี แก่นางภิกษุณีผู้คัดค้านการเพิกถอนกฐินอันเป็นธรรม